สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกท่านครับผม ยิ่งนะครับ ช่องดูพระดีครับผมนะครับ เห็นกล่องที่อยู่ด้านหน้าทุกท่านไหมครับ นี่เลยครับ เป็นพระปิดตานะครับ พระปิดตาที่เป็นโลหะที่เป็นเหรียญปั๊มนะครับ นี่คือตัวอย่างหน้ากล่องนะครับ หลังนูนหลังเต่านะฮะ ยันจมนะฮะ หลังยันตีนะครับ แหม ปิดตาหลวงพ่อพัฒน์ครับ สวยงามมากนี่ แล้วก็ อยู่ในกล่องนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะ present ไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็ลงในไทม์ไลน์บ้างนะครับ นี่เลยนะครับ เหรียญทุก ที่ท่านเห็นนี่คือเป็นโลหะหรือเป็นเหรียญนะครับ แล้วก็ในหนึ่งลังนะฮะการันตีเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินเนี่ยเนื้อเงินซาตินต่อ9รอบเหรียญหนึ่งเนื้อเงินซาตินหลังแบบ แล้วก็เนื้อเงินสอดไส้นวะ1เหรียญ แล้วก็จะมีนวะอีก3องค์นะครับ การันตีให้เลย เหรียญเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะ แกะตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ สักครู่หนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นแบบ อันเนี้ยจะไม่เหมือนในลังนะครับ อันนี้จะเป็น อันนี้ผมได้มาเมื่อวานนะปลุกเสกวาระสุดท้ายที่วัดประดู่ฉิมพีหรือวัดหลวงปู่โตเมื่อวานนะครับ อันนี้เป็นหลังเรียบแช่น้ำมนต์นะแช่น้ำมนต์ แช่น้ำมนต์แล้วก็ หลังยันเงา นะครับหลังเรียบนะครับชนวนแช่น้ำมนต์อันนี้แช่น้ำมนต์ก็ได้มาในพิธีนะครับ แล้วก็มีการปลุกเสกนะครับ วาระแรกหลวงพ่อพัฒน์แล้วก็เมื่อวานนะครับวาระสุดท้ายที่วัดประดู่ฉิมพีนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู นะครับอันนี้ชุดเนื้อเงินเนาะ อันนี้เป็น เหรียญแจกนะครับเป็นตัดชิดนะครับตัดชิด ให้ดูก่อนเดี๋ยวจะแกะเหรียญจริงให้ดู นะครับ นี่ตัดชิดนะครับ อ่ะเรามาดู เหรียญจริงสักเหรียญเนาะ นะครับเหรียญจริงสักเหรียญหนึ่ง ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ชม สุ่มสักเหรียญหนึ่งแล้วกันสุ่มมาเหรียญหนึ่ง นะครับ อ่ะ เอากล่องนี้แล้วกัน นะครับเดี๋ยวแกะให้ชมเลย อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ แต่ ขออย่าเป็นเนื้อนวะแล้วกันนะเอาเนื้อนวะให้ลูกค้าได้ลุ้นนะครับ ขอเป็นเนื้อธรรมดาแล้วกัน น่าจะมีเหรียญเพ้นด้วยนะเพนหลังนะ12เหรียญนะครับในลังเนี่ย นะครับ ให้ดูก่อนนะครับ40เป็น 2K โอ้โห เดี๋ยวให้ซูมให้ดูนะครับ 2K เหรียญปั๊มนะครับโลหะปั๊มเลขโค้ด163ด้านหลัง หลังเต่าหลังนูนแบบนี้เดี๋ยวผมแกะให้ชมก่อน เดี๋ยวผมจะตัดซีนให้ดูนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวตัดซีนให้ดู นะฮะอันนี้ไว้ ให้ทุกท่านได้เป็นตัวอย่างนะครับ 2K นะครับ ว้าวสวยเลยแหละครับ เลขโค้ดอยู่ด้านหน้านะครับนี่มิติของเหรียญเป็นแบบนี้นะครับหลังนี่จะเป็นหลังเต่านูนๆนิดนึง ยันจมนะครับ หลังยันตรีโอ้ยภาพมันโฟกัสที่อื่นขออภัย ให้ชมเลยนะครับ สวยเลยนะครับด้านหลังนี่เขียน หลวงปู่พัฒน์นะครับวัดห้วยด้วนนะครับปี 2565 นี่คือรายการเหรียญปกติจะเป็นแบบนี้นะครับเนื้อเงินโอ้ถ้าใครได้เนื้อเงินคงจะดีน่าดูเพราะเนื้อเงินเหรียญนี่หนักหน่อย นะครับ โอ้โห หนาปักสวย นะครับเนื้อเงิน3นวะ3นะครับเนื้อเงิน3นวะ3นะครับ ก็ ที่ผมแกะไปแล้วก็จะเหลือเพียง 99 ลุ้นเท่านั้นนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแปะเบอร์เลยนะครับเดี๋ยวให้ท่านเลือกเบอร์นะครับ นี่คือใบรายการนะครับปิดตาจัมโบ้หลวงปู่พัฒน์รุ่นแรกนะครับเหรียญปั๊มโลหะรุ่นแรกเลย นะครับ นี่การันตีเนื้อเงิน3เหรียญ นะครับนี่ก็คือเนื้อเงินนะครับ3เหรียญนะครับที่ผมจะใส่เข้าไปให้ลูกค้าได้ลุ้นกัน นะครับอันนี้ ติดเบอร์เรียบร้อยครับนะครับตั้งแต่เบอร์1นะครับ ถึงเบอร์ 99นะครับ99นะครับ99มีเพียง99ลุ้นนะครับเพราะว่าอีกหนึ่งลุ้นนั้นผมแกะให้เป็นตัวอย่างให้ชมแล้วนะครับการันตี นะครับเนื้อเงิน3เนื้อนวะ3นะครับ เหรียญปั๊มเหรียญโลหะปิดตารุ่นแรกครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ท่านใดชอบท่านใดอยากเก็บสะสมนะครับ ราคาวันนี้ครับรุ่นละ280 บาท2รุ่น550 บาทเช่นเคยรุ่นละ280 บาท2รุ่น550 บาทเช่นเคยชอบเบอร์ไหนเลือกมาครับลูกค้าที่สามารถ จองแล้วก็พร้อมโอนก็ โอนได้เลยนะครับก็จองเข้ามาในไลน์นะครับแอดพระดีเมียด้านหน้านะครับแล้วเจอกันเย็นนี้นะครับเปิดลุ้นพร้อมกันนะครับใครจะได้เนื้อเงินใครจะได้เนื้อนวะใครจะได้เนื้ออะไรนะครับอย่าลืมนะครับ ปิดตารุ่นนี้น่าเก็บมากครับรุ่นแรกครับผม เจอกันในไลฟ์สดครับ